หรับ One Piece Film Red เนาะ ก็เนื้อเรื่องของภาคเนี้ยมันก็จะมีตัวเด่นก็คือตัวอุตะใช่ไหมที่เขาก็ มี บอกมาแล้วว่าใน teaser ว่าเอ้ยเนี่ยเป็นลูกสาวของแชงค์อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องก็จะโฟกัสอยู่ที่แบบตัวอุตะเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย นะครับก็แบบจะ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะที่ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหตุให้เขาต้องมาเจอกันนู่นนี่นั่น ซึ่งตัวอุตะเนี่ยนะเขาเป็นเหมือนแบบ เป็นยูทูบเบอร์เป็นนักร้องอะไรประมาณอย่างเงี้ยในโลกของ One Piece อะเป็นแบบยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะเป็นไอดอลใช่เป็นไอดอลของในโลก One Piece อย่างเงี้ยใช่ไหมครับซึ่ง ทีเนี้ยด้วยความที่เขาเป็นไอดอลสายร้องเพลง เรื่องเนี้ยมันจะมีการร้องเพลงที่แบบเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆเลย ประมาณแบบโอ้ผมว่าแบบมีแบบ8เพลง10เพลงได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็การร้องเพลงเนี่ยถ้าสมมติว่าใครแบบไปดู หนังแล้วอาจจะไม่ชอบแบบหนังที่มันมีการร้องเพลงเยอะๆอ่ะซึ่งเขาจะร้องแบบเหมือนเกือบเต็มเพลงเลยนะตอนหนึ่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบรู้สึกว่ามันร้องเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกว่าเพลงในเรื่องเนี้ยมันเป็นเพลงที่แบบ เป็นเพลงที่เพราะเนาะลืมบอกผมอ่ะไปดูภาคญี่ปุ่นซับไทยนะครับซึ่ง เนื้อเพลงอ่ะมันก็จะมีซับเนาะซึ่ง ส่วนภาคไทยเนี่ยที่ผมไปดูไปอ่านคอมเมนต์จากที่อื่นๆมาเขาก็จะบอกว่า ในภาคไทยอ่ะเพลงก็จะเป็นเพลงญี่ปุ่นเป็นเสียงญี่ปุ่นเนาะไม่ได้เป็นแบบร้องไทยแบบพวกหนังดิสนีย์อะไรประมาณอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยก็ เนื้อเรื่องก็จะดำเนินไปมี คล้ายๆกับแบบ One Piece Film แบบของภาคก่อนๆเนี่ยแหละมันก็จะมีเหตุการณ์ที่เดี๋ยวคนนู้นก็ต้องมาตัวละครตัวนี้ก็มาจอยกันมีเหตุให้ต้องมาแบบ สู้กันร่วมมือกัน เนาะแล้วก็จะมี moment แบบที่เราคุ้นเคยอ่ะในเรื่องการ์ตูน One Piece อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอามาเหมือนแบบ มา service แฟนๆว่าเอ้ยตัวนี้ออกมาเขาก็ต้องทำแบบนี้นะกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาซึ่งตัวละครที่เขามาแบบมาโผล่ในเรื่องเนี้ยก็จะเป็นตัวละครเก่าๆ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่โอ้ยหลายแบบตั้งแต่แบบภาคแรกๆเลยอะตั้งแต่อยู่แบบ เล่มอนิเมะเล่มต้นๆแล้วก็ไล่มา ในตัวภาค อะไรอะ ของ มารินฟอร์ดก็ออกมานิดหน่อยภาคของอะไรอะแบบ Water Seven อะไรอย่างเงี้ยออกมานิดหน่อยมาโชว์มาให้คนดูเขาได้กรี๊ดกราร์ดกันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็น moment ที่แบบ เนาะเราเป็นแฟน การ์ตูนเรื่องนี้เราก็จะรู้ว่าเอ้ยมันออกมามันก็จะประมาณนี้แหละอะไรประมาณอย่างนั้นซึ่งแล้วก็ ส่วนเรื่องของ การต่อสู้กันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งภาคเนี้ย มันจะไม่ค่อยดุเดือดเท่ากับภาคก่อนๆเนาะถ้า Stampede ผมว่ามันแบบมีฉากสู้กันที่แบบ ดูแบบมันกว่าเนี้ยอันนี้ด้วยความที่แบบ ไอ้มันเป็น ตัว ดำเนินเรื่องเป็นผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่า ดูเดือด กันขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็ส่วน พวกดราม่าในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะก็ผมว่าแบบคนถ้าดู teaser ก็พอจะเดาได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เนาะในเรื่องอะไรประมาณนี้นะครับส่วนแล้วก็ ส่วน ฉากที่แบบดูแล้วเรารู้สึกแบบเอ้ย ประทับใจหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็พอมีบ้างนะ แต่ก็คงไม่ได้แบบโอ้ว้าวขนาดเหมือนแบบตอนเราอ่านมังงะแล้วเราเจอเนื้อเรื่องตอนใหม่ๆแล้วแบบเราตื่นเต้นกับมันเลยว่ะเนี่ยอันนี้มันก็แบบมันเราก็มีแบบฉากให้แบบเราตื่นเต้นบ้างนิดๆหน่อยๆให้เราแบบกรี๊ดกร๊าดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่มุกตลกมาซึ่งบางมุมก็ตลกจริงนะผมไปดูก็ขำๆดี อะไรประมาณเนี้ยซึ่งแล้วก็พอเรื่องมันก็จะดำเนินไปเป็นเส้นตรงนั่นแหละมีเรื่องมีประเด็นนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็มีแบบ สู้กัน แล้วก็สรุปจบ อะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็หลักๆมันก็จะประมาณแบบเนี้ยเนาะก็ไม่รู้จะพูดเยอะกว่านี้แล้วมันจะ spoil หรือเปล่าก็ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะ <laughs> เฮ้ยเรื่องนี้มี end credit ด้วยนะบอกก่อน
อืม มีฉากหลัง end credit เหรอ
แบบแต่นิดนึงนิดนึง <laughs>
สำคัญป่ะหรือว่าแบบฮาๆสนุกสนุก
มันก็ มันเป็นแบบ ฉากที่เรารู้อยู่แล้วอะว่ามันก็ต้องมีอะอะไรฉากอะไรประมาณนี้นึกออกไหมแต่เขาแค่มาใส่ในตัว
อา
end credit แค่นั้นเอง
อา
นั่นแหละก็จริงๆถ้าคนที่เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะเป็นแฟน One Piece อยู่แล้วผมว่ายังไงก็ต้องไปดูแหละ แล้วก็ผมก็คิดว่าถ้าคนที่เป็นแฟน One Piece แบบที่ติดตามมานานอ่านมาต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทุกคนก็น่าจะไปดูกันเนาะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่แบบเอ้ยไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนเรื่องนี้แล้วแบบอยากลองไปดู อะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ค่อยอินไม่ค่อย get บางอย่าง มันจะไม่เหมือนแบบพวกแบบอนิเมะสมัยใหม่เนาะที่มันจะแบบเหมือนเขาจะเล่าเรื่องดีกว่านี้แบบอย่างพวกยายบาอะไรที่แบบว่า มันมีเรื่องที่แบบมีอ่านก่อนไปดูมีเรื่องต่อท้ายอะไรเงี้ยอันนี้คือมันเกิดแล้วจบ แค่นั้นเองประมาณเนี้ย
เหมือนไปผจญภัยเกาะเกาะหนึ่งแล้วก็จบเกาะเกาะนั้นไม่ได้มีความหมายอะไรต่อใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ
อยากรู้ว่าแต่ละเพลงใช้ในจังหวะที่ดีไหมครับ คนแต่งเพลงรวมคนดังของญี่ปุ่นมาเลย เลยคิดว่าจะเข้าไปฟังเพลง
มันมีดีแล้วบางจังหวะก็แบบฮะมาตอนนี้เหรอวะ <laughs> อันนี้ก็มีนึกออกไหมคือแบบไอ้จังหวะที่ดีอ่ะมันก็มีดีแบบดีแบบเฮ้ยแบบโหแบบ epic เลยเท่เลยเงี้ยก็มี เออซึ่งคือผมอ่ะไม่ได้เป็นแฟนเพลงญี่ปุ่นเท่าไหร่เนาะแฟนอนิเมะเพลงเออผมไม่ได้เป็นฟังเพลงแนวนี้แต่เราไปดูอ่ะเออเราก็รู้สึกได้เฮ้ยเพลงเนี้ยแม่งแบบเหมือนเขาตั้งใจทำมาเฮ้ยเพลงมันเพอร้องดี
อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยเออถ้าอยากเข้าไปฟังเพลงเอ้ยจริงๆก็ดีนะก็อาจจะเหมาะก็ได้นะถ้าแบบ คุณนิโคชอบฟังเพลงแนวแอนิเมะอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็เออ
แนว เออ เพราะผมเคยไปฟังเพลงอันนี้แนวอานิเมะเว้ยชื่อหนังเรื่อง Bella อะไรสักอย่างอะไม่ได้เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ enjoy กับสิ่งนั้นสักเท่าไรถึงแม้เนื้อเพลงมันจะดีแต่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับเนื้อหาที่เล่าสักเท่าไรแต่อันนี้ก็จะมีทั้งที่เข้าแล้วก็ไม่เข้าใช่ไหม
อ๋อใช่ ไม่เข้าเออแล้วผมก็จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าคือเพลงอะใช่ไหม เวลาร้องปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีคำแปลไล่อยู่ข้างล่างถูกปะ
เออ
เออแต่เขาบางทีอ่ะเราอ่านไปอะแล้วเราฟังไปด้วยดูไปด้วยบางทีมันแบบมันยังไม่ทันเข้าใจเลยว่าเพลงนี้มันพูดอะไร <chuckles> เขานึกออกปะเพราะว่าคือเข้าใจใช่ไหมแล้วแบบเอ๊ะเพลงนี้มันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยววะอะไรประมาณนี้เออ
เออๆ
แต่บางเพลงก็แบบเฮ้ยมันก็มีจังหวะที่เพลงออกมาแล้วดีๆจริงๆก็มี มีหลายแนวเลยเออเพลงอะมีหลายแนวเลยแบบช้ามีเพลงแบบดุดุหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลยหลายแนว
อืม เพลงดุๆได้ไงไอ้เหี้ยไอ้สัสงี้เหรอ
ไอ้นี่ไม่ค่อยดุเขาเรียกหยาบ
<laughs> เพลงดุๆยังไงวะอธิบายเพลงดุๆดิ
เออเพลงร็อกร็อกอะไรอย่างเงี้ยเออถูกป่ะเออ
อ๋อเพลงร็อกๆอ้าวอ่ะเดี๋ยว spoil คือคนร้องเนี่ยมีแต่ตัวละครผู้หญิงคนนั้นเหรอหรือมีตรงอื่นร้องคนร้องด้วยหรือแบบ
ไม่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 
ผู้หญิงคนนั้นร้องแล้ว
ไม่เลย
อ๋อ
เพราะในเรื่องมีนักร้องคนเดียวเออ
อืม
อืมไม่ลูฟี่ไม่ได้ร้อง
โอเคอ่ะ
<chuckles> ลูฟี่โซโลไม่ได้มาแบบ
กูนึกว่าจะแบบทุกคนแบบเออนึกกูภาพเออกูอย่างที่กูอยากถามแต่มึงคุยกับมึงวันนั้นคือ
musical ไม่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 
แล้วมันเป็น musical แล้วป่ะมันมีความเป็น musical วะหรือแบบอยู่ๆทุกคนก็ออกมาเต้นร้องเพลงวะ
ใช่เว้ย ไม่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 ขนาดนั้นอะมันเหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นโชว์มากกว่าเออเป็นโชว์อะ คือมันจะไม่เหมือนแบบดิสนีย์นึกออกปะมันจะไม่เหมือนดิสนีย์ที่แบบ
อ๋อ
ร้องเพลงแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบ เหมือนเล่าเรื่องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเหมือนร้องเพลงแล้วมันก็เหมือนมีประกอบไปคล้าย
เออ
MV อะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเออมันไม่ได้ขนาดแบบ
เออ
เหมือนดิสนีย์ที่แบบเฮ้ยเพลงเล่าเรื่องไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้มันจะแบบในหนึ่งเพลงบางทีก็ร้องแล้วก็จะมีนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นแล้วก็จบ แล้วก็มีดำเนินเรื่องต่อไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือน เหมือนหยุดพักฟังเพลงกันสักครู่ ประมาณ feeling นั้นนะ
เออประมาณนั้นอะ
แล้วก็แบบ
<laughs>
ไปเสพเพลงคนญี่ปุ่นเขาอาจจะชอบประมาณนี้ก็ได้นะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออส่วนเออถ้าลืมพูดถึงเรื่อง
เออเว้ย
production นะของฟิล์ม Red อะไรเงี้ยเออมันก็จะมีแบบเป็นแบบ
เออ เออว่าไง
มีภาพเป็นแอนิเมชันสามมิติเอ้ยไม่เขาชื่อเรียกสามมิติไหมวะคือที่มันแบบ เออมีแบบ ที่เป็นเหมือนภาพ เออภาพสามมิตินั่นแหละเออก็มีด้วยแล้วก็สลับกับแบบภาพแบบ คลาสสิกของวันพีซอะที่เป็นสองมิติอะเออมันก็จะมีสลับสลับกันมีดีบ้าง
สองมิติ เออ
บางช็อตมีแบบ ดูแบบเอ๊ะมันดูไม่ค่อยสวยภาพมันดูเผาๆอะไรก็มี อะไรอย่างเงี้ยเออถ้าถามส่วนตัวนะคิดว่าแบบพวกแบบ
อืม
My Hero อ่า ยายบะอย่างเงี้ยทำแบบทำภาพสวยกว่า
อืม
อืมแต่แต่
อันนี้ก็คือไม่
แต่วันพีซอะมันก็จะภาพประเออภาพประมาณเนี้ยเออก็จะคล้ายๆกับภาพก่อน
ได้สวยเท่า อาคือแบบว่าไปกันเถอะยายเด็กผีคืออะไรวะ
ๆมันเป็นแบบ บทพากย์ในภาคสแตมปีด ของตัวละครตัวหนึ่งที่มีแบบ
อ๋อ
นักพากย์รับเชิญมาพากย์อะไรประมาณนี้
เออ
หืม ถ้าทำมากกว่านี้กูจะผิดข้อตกลง ไปกันได้แล้วยัยเด็กผี